ณ โอกาสบัดนี้ อุบาสกอุบาสิกา คฤหัสถ์ทั้งหลายได้พากัน ประกอบพิธีถวายทาน ได้พากันสร้างบุญสร้างกุศล ให้เป็นสิริมงคล ปรารถนาจะให้บุญทั้งหลายทั้งปวงนี้ ไปยังบรรดาดวงวิญญาณที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว เพื่อได้รับความผาสุกได้รับความเจริญได้พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก และให้เป็นการปลดเปลื้องหนี้สินเวรกรรมที่ได้ทำกันไว้ทั้งต่อบรรพบุรุษ และต่อผู้มีพระคุณและผู้ที่ได้เกิดโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทกัน เป็นสิ่งที่ ทำให้เกิดความร่มเย็น ในบรรดาสรรพสัตว์ผู้เริ่มเกิดแก่เจ็บตาย บัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวง ก็ได้มาอยู่บนโลกใบนี้ ที่เต็มไปด้วยสรรพสัตว์ผู้คนรวมทั้งดวงวิญญาณ และเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายหากไม่ได้พิจารณา ไม่ได้ใช้โอกาสแห่งการอยู่ร่วมกัน ให้เกิดบุญกุศล และให้เกิดความเป็นสิริมงคลเกิดการพัฒนา ก็จะย้อนกลับเป็นเกิดเวรเกิดกรรม เกิดความทุกข์ยากลำบาก รวมกระทั่งถึงเกิดความอาฆาตพยาบาทเครียดแค้นกันเองใน บรรดาสรรพสัตว์ผู้อยู่ในฐานะเดียวกัน คืออยู่ในความทุกข์ อยู่ในความยาก อยู่ในความลำบาก อยู่ในอันตราย เพราะสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อได้มาเกิดบนโลกใบนี้แล้ว ก็อยู่ในฐานะที่จะต้องแก่เจ็บพลัดพรากผิดหวัง และเป็นผู้ <coughs> จะต้องจากโลกนี้ไปด้วยความตาย ซึ่งเป็นความทุกข์ที่เป็นกันทุกตัวตน แต่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง ก็ไม่ได้คาดไม่ได้คิด ไม่ได้พิจารณาอย่างลึกซึ้ง ก็จึงทำเวรทำกรรมต่อกัน ไม่ว่าจะเป็นบุคคลในครอบครัวที่ใกล้ชิดสนิทสนม ก็ทำร้ายทำลายกันด้วย คำพูดด้วยการกระทำแห่งการกายและจิตใจที่มีแต่อคติ คนที่อยู่ในสังคมเดียวกันใน <coughs> พื้นที่เดียวกัน ก็ยังทำร้ายทำลายกัน รวมกระทั่งถึงคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกัน ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงก็ปรารถนาที่จะให้ตัวเองมีความสุข องค์กรนั้นเป็นส่วนรวมที่จะทำให้เกิดความสำเร็จ เกิดความผาสุก แต่คนในองค์กรกลับไม่ได้เห็นประโยชน์ขององค์กร กลับเห็นประโยชน์ของตนเอง จึงเท่าทำลายทำลายกันในที่สุด ทั้งตนเองและองค์กรก็พังพินาศไปด้วยอำนาจแห่งทิฏฐิมานะ ด้วยอำนาจแห่งตัวตน ด้วยอำนาจแห่งการอยากชนะคะคาน ด้วยอำนาจแห่งการเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาตัวเองเป็นเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ บรรดาผู้คนที่มีอัตตาตัวตนนั้นก็จึงเป็นภาระ ก็จึงเป็นปัญหาสำหรับสังคมทั้งหลายทั้งปวง เพราะอะไรอะไรก็จะถือว่า <coughs> เป็นสิ่งที่ ยิ่งใหญ่หากว่าตัวเองนั้นไม่ได้รับความสุขไม่ได้รับความสบายไม่ได้รับเกียรติไม่ได้รับความหมายไม่ได้รับสิ่งที่จะได้รับการสรรเสริญเยินยอก็จึงเป็นการกระทำที่ออกมาในลักษณะของการต่อต้านสังคมทั้งหลายบนโลกใบนี้ก็จึงเป็นสังคมแห่งการแข่งแย่งชิงดีกันสังคมแห่งการทำร้ายทำลายกันเข้าห้ำหั่นกันเข้าทำให้บรรดาผู้ที่ไม่ยอมศิโรราบไม่ยอมให้ความสุขไม่ยอมให้ความหมายไม่ยอมให้ ความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวก็จึงกลายเป็นบุคคลที่เป็นศัตรูบุคคลที่เป็นปฏิปักษ์รวมกระทั่งถึงเป็นบุคคลที่จะต้องทำร้ายทำลายกันดังนั้นมนุษย์บนโลกใบนี้จึงมีแต่ปัญหาไม่ว่าจะองค์กรใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่ช่วยเหลือประชาชนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่จะต้องคอยคุ้มครองดูแลไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมทั้ง <coughs> ความรู้รวมกระทั่งถึงหน่วยงานที่จะช่วยเหลือให้จิตใจผู้คนได้เจริญก้าวหน้าก็ยังอยู่ในฐานะเดียวกันคือจะต้องต่อสู้จะต้องแข่งแย่งชิงดีจะต้องทำร้ายทำลายกันโดยไม่ได้รับลึกถึงไม่ได้คำนึงถึงเป้าหมายอันสูงสุดขององค์กรและของสิ่งที่ตัวเองนั้น <coughs> จะต้องมีภาระหน้าที่อะไรใดๆก็ตามที่ทำไปแล้วตัวเองนั้น ไม่พอใจก็จะเป็นการทำร้ายทำลายกันรวมกระทั่งถึงการปล่อยทิ้งปล่อยวางไม่มีการที่จะหันหน้าเข้าที่จะแก้ไขปัญหาที่จะปรึกษากันด้วยเหตุด้วยผลด้วย <coughs> หลักฐานใดๆที่จะปรับปรุงพัฒนาจึงเป็นที่มาของความขัดแย้งและความขัดแย้งนั้นก็ฝังอยู่ในจิตใจของทุกตัวตนจนกระทั่งเกิดเป็นความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทเป็นอุปนิสัยแห่งความอิจฉาริษยาเป็นอุปนิสัยแห่งการตำหนิติเตียนไม่มีความรู้สึกแห่งความเมตตาไม่มีอภัยไม่มีความรู้สึกแห่งการปล่อยวางไม่มีความรู้สึกที่จะสำนึกกับตัวเองว่าเรานั้นจะต้องเป็นผู้ให้เรานั้นจะต้องเป็นผู้ที่เข้าใจในสัจธรรมในความเป็นจริงเราทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นต่างคนต่างเอาความรู้สึกของตนเองเป็นที่ตั้งเอามาตรฐานของตนเองเป็นเครื่องวัดก็จึงกลายเป็นปัญหาเพราะแต่ละคนนั้นก็มีความรู้ที่แตกต่างกันมีภูมิธรรมที่แตกต่างกันมีมาตรฐานการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันมีสภาพสังคมที่แตกต่างกันแต่เรานั้นก็จะยึดถือว่าตัวเรานั้นเป็นอะไรทุกคนจะต้องเป็นเหมือนเราก็จึงเป็นที่มาของความ เดือดร้อนเป็นที่มาของการต่อสู้และก็เกลียดชังทำร้ายทำลายกันบรรดามนุษย์ทั้งหลายไม่ได้รู้ตามความเป็นจริง ว่าแท้ที่จริงแล้วก็ไม่มีใครที่จะรอดจากอำนาจแห่งการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีใครที่จะยุติการทุกข์ทรมานจากอำนาจของกิเลสความโกรธความโลภความหลงไปได้และทุกคนนั้นก็จะต้องถูกเวรวิบากกรรมที่ได้ทำไว้จากการหลงผิดจากการทำผิดนั้นก็จะทำให้เกิดการสร้างภพสร้างชาติและจะต้องไปชดใช้ในภูมิต่างๆที่เราทั้งหลายก็ได้รู้ว่าหลายคนนั้นก็ไปตกนรกเพราะมีแค่อิจฉาริษยาเช่นพระเทวทัตนั้นแท้ที่จริงแล้ว ไม่ได้ใช้สติไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ได้ใช้ความจริงว่าพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้ต้องการแข่งกับใครพระพุทธเจ้านั้นไม่ต้องการที่จะได้ลาภยศสรรเสริญใดๆพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆมีแต่เสียสละมีแต่ทำเพื่อให้มวลชนทั้งหลายทั้งปวงให้เกิดเป็นปัญญาเป็นความรู้เป็นความสว่างไสวแต่ด้วยอำนาจกิเลสที่มีอยู่ในตัวพระเทวทัตนั้นจึงคิดอยากจะได้ตำแหน่งในเรื่องของการได้รับการยอมรับสรรเสริญได้รับของการเป็นผู้นำได้รับของ <coughs> การที่จะได้รับการเชิดชูก็จึงเป็นผู้ที่ตกอยู่ใต้อำนาจกิเลสคิดทำร้ายพระพุทธเจ้าโดยไม่ได้พิจารณาถึงเป้าหมายและอุดมการณ์และสิ่งที่เป็นประโยชน์สำหรับมวลชนนี่ก็เป็นอุปนิสัยที่พระเทวทัตเป็นและมนุษย์ทั้งหลายก็เป็นเช่นเดียวกันขาดสติขาดปัญญาขาดความเป็นจริงขาดความเมตตาเอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้งใครก็ตามที่ทำให้เรานั้นไม่ได้มีความหมายไม่ได้มีความสำเร็จไม่ได้มีความสำคัญเราก็จะทำร้ายทุกคนพากันเกลียดชังพากันปฏิเสธพากันจ้องจับผิดพากันที่จะลงโทษเพื่อให้เขาทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นได้เป็นผู้พังพินาศไปด้วยอำนาจแห่งความมีตัวมีตนไม่ได้มีความเมตตาไม่ได้มีความรักไม่ได้มีความเข้าใจไม่ได้มีความปรารถนาดีไม่ได้มีอุดมการณ์ที่จะทำเพื่อให้เกิด <coughs> เป็นประโยชน์ต่อมวลชนทั้งหลายทั้งปวงและในนี้ก็จึงเป็นเรื่องที่ แก้ปัญหาได้ยากเพราะอำนาจกิเลสนั้นเข้าไปฝังอยู่ในใจด้วยอำนาจแห่งมานะทิฏฐิขาดสติขาดปัญญาไม่ได้มองตามความเป็นจริงว่าหากเรานั้นพลาดพลั้งที่จะทำอะไรผิดไปก็จะกลายเป็นการขัดขวางการทำร้ายให้องค์กรและผู้คนทั้งหลายได้พังพินาศด้วยการขาดโอกาสเพราะบรรดามนุษย์ทั้งหลายก็เป็นผู้อ่อนแออยู่แล้วมนุษย์ทั้งหลายก็เป็นผู้ที่ <coughs> ไม่มีใครที่จะอบรมสั่งสอนเป็นผู้ที่ใครก็ตามที่มาพูดดีใครก็ตามที่มาใกล้ชิดมาปฏิบัติรับใช้ใครก็ตามที่มาส่งสารใครก็ตามที่จะมาบอกกล่าวก็จะกลายเป็นคนเชื่อเพราะความเกรงใจเพราะได้รับการยอมรับได้รับการปฏิบัติรับใช้ได้รับความ สนิทสนม การเชื่อก็การ ที่บรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้ตัดสินใจทำผิดนั้น ก็เพราะมีอคติ เพราะเขาทำให้เราชอบ เมื่อเราชอบเขาแล้ว เราก็จะเชื่อเขาทุกสิ่งทุกอย่าง โดยไม่ได้ใช้สติ ไม่ได้ใช้ปัญญา ไม่ได้ใช้ประโยชน์อันสูงสุด ก็จึงเป็นเวรเป็นกรรม และจึงทำให้บรรดาสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ควรจะมีโอกาสที่จะได้รับ <coughs> อานิสงส์ได้รับการช่วยเหลือก็กลายเป็นผู้ที่ขาดโอกาสถูกปิดกั้น เพราะอำนาจของผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่พากันทำความขัดแย้ง พากันที่จะเห็นแก่ตัว พากันที่จะทำให้องค์กรและ งานการต่างๆนั้นก็เป็นสิ่งที่ผิดพลาดและก็ยุติเสียหายล่าช้า นี่ก็จึงเป็นปัญหาของบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง เพราะไม่เอา <coughs> ปณิธาน ไม่เอาจุดมุ่งหมาย ไม่เอาจุดประสงค์อันเป็นยิ่งใหญ่ เอาแต่ตัวเองเป็นที่ตั้ง จึงสามารถที่จะคัดค้าน จึงสามารถที่จะ <coughs> ขัดขวาง และเป็นผู้ที่คอยทำร้ายทำลายกัน บรรดาอุปนิสัยของบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น ก็จึงเป็นผู้ที่ขัดขวางกันเอง ทำร้ายกันเอง โดยไม่เสียสละ หากเป็นผู้มีสติมีปัญญา เป็นผู้มีความรู้ตามความเป็นจริงว่าเราทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องเข้าใจว่า <coughs> เราก็ยังอยู่กับมนุษย์ มนุษย์เป็นของธรรมชาติ มนุษย์เป็นของที่จะต้องปรับปรุง จะต้องแก้ไข หากเราเป็นผู้รู้ธรรมชาติ ยอมรับความธรรมชาติว่าก็มีสิ่งต่างๆที่ยังอยู่ในค้างในคาในจิตใจของบรรดามนุษย์ ผู้ยังเป็นปุถุชน ก็ยังมีความโลภ มีความโกรธ มีความหลง ก็ยังมีความผิดพลาด และถ้าเราเป็นผู้มีความเมตตา ก็จะเป็นผู้ที่จะต้องพิจารณา จะต้องเป็นผู้ไตร่ตรอง รวมกระทั่งถึงเป็นผู้ให้โอกาส ให้ความรู้ ให้อภัย รวมกระทั่งถึงให้ความร่วมมือ มันก็จะกลายเป็นการทำให้งานการต่างๆนั้นประสบผลสำเร็จ แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีอคติแล้ว ก็จะกลายเป็นทำร้ายทำลายกัน คนทำผิดทำพลาดเพียงครั้งเดียว ก็ถือเป็นความผิดที่ยิ่งใหญ่ เป็นความผิดที่จะต้องเอามาเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเสียหาย ทำให้เกิดความบกพร่อง ทำให้เกิดการหมดโอกาสกันไป นี่ก็เป็นสิ่งที่บรรดามนุษย์และผู้คนทั้งหลายในยุคปัจจุบันนี้ ไม่ได้มีความเข้าใจ ไม่ได้มีความเมตตา ไม่ได้มีความปรารถนาดีต่อกัน เอาเรื่องของตนเองเป็นที่ตั้ง เอาศักดิ์ศรีของตนเองเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ เอาแต่ความ <coughs> ต้องการ ของตนเองและของหมู่คณะตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญอันสูงสุด เพราะฉะนั้นบรรดาผู้คนทั้งหลายก็จึงสร้างเวรสร้างกรรมกันไม่จบไม่สิ้น เราทั้งหลายต้องรู้ต้องเป็นผู้ที่เข้าใจสถานะของตนเอง หากมาเป็นนักบวช หากมาเป็นผู้ที่เสียสละแล้ว ก็จะต้องเอาประโยชน์ส่วนรวม ประโยชน์ส่วนรวมนั้นก็คือบรรดาผู้ที่จะต้อง ได้รับความช่วยเหลือ เราก็จะต้องเป็นผู้ที่จะอำนวยความสะดวก ทำให้เกิดความ <coughs> ปลอดภัยทำให้เกิดความเข้าใจทำให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดบัดนี้เราก็เป็นผู้ที่จะบำเพ็ญเพียรและการที่เราทั้งหลายได้เสียสละนั้นก็คือการทำให้บารมีของเราทั้งหลายได้ครบได้เต็มพระพุทธเจ้าและอริยสาวกทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้บรรลุธรรมนั้นก็ไม่ใช่ว่าเอาแต่การเจริญปัญญาอย่างเดียวหรือเจริญสมาธิหรือจะเป็นผู้ที่ <coughs> เอาแต่ อยู่ในศีลในธรรมก็จะต้องเป็นผู้ที่ทำบารมีให้ครบตามที่พระพุทธเจ้าได้เคยตรัสสอนบารมีทั้ง10ทัศนั้นก็มีทานและทานนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ทานนี้ก็คือให้โอกาสและก็ให้ความสุขกับทุกคนและก็ให้ความช่วยเหลือทานนั้นไม่ใช่มีแต่เงินแต่ทองมีแต่ข้าวของทานนั้นมีทั้งความรู้ทานนั้นมีทั้งความเมตตาทานนั้นมีทั้งปัญญาทานนั้นมีทั้งกำลังวังชาทานนั้นมีทั้งโอกาสที่เราจะแบ่งปันให้ผู้อื่นเพื่อที่เขาจะได้ประสบผลสำเร็จมีกำลังใจที่จะพัฒนาต่อไปที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ความก้าวหน้าไปสู่ความเข้าใจและในที่สุดก็สู่ความสำเร็จดังนั้นผู้ใดก็ตามที่ไม่มีทานไม่มีความเมตตาไม่มีการเผื่อแผ่ความสำเร็จความสำคัญ <coughs> ในการสร้างบุญกุศลในการสร้างคุณงามความดีก็จะเป็นผู้ที่ยังบกพร่องในเรื่องของการสร้างบารมีพวกมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้คิดว่า <coughs> จะมีวิธีอื่นที่จะทำให้เราบรรลุธรรมได้หากว่าเราไม่ได้ทำครบทั้ง10ประการตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนแม้แต่พระพุทธองค์เองนั้น เมื่อจะบรรลุธรรมได้ก็ต้องบำเพ็ญบารมีถึง30ทัศและจะต้องเป็นบารมีที่เต็มเปี่ยมแม้กระทั่งการที่จะต้องเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างความสุขส่วนตัวความ รู้ความสามารถหรือแม้กระทั่งทรัพย์สินเงินทองรวมกระทั่งถึงชีวิตและร่างกายทั้งหลายทั้งปวงก็ยอมที่จะเสียสละเพื่อที่จะแลกให้ <coughs> บารมีทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นได้เต็มเปี่ยมเพื่อที่จะได้บรรลุธรรมดังนั้นทั้งของที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้เราก็จะต้องเป็นผู้เสียสละไม่ว่าจะเป็นการเสียสละเรื่องทรัพย์สินเงินทองผู้คนและสิ่งที่เกี่ยวข้องที่เราเป็นเจ้าของโดยชอบธรรมก็สามารถแบ่งปันช่วยเหลือให้ <coughs> โอกาสคนอื่นได้สิ่งที่จับต้องไม่ได้ก็คือเกียรติยศชื่อเสียงความสำเร็จความภาคภูมิใจหรือแม้กระทั่งความสุขใดๆที่เราจะแบ่งปันให้คนอื่นเขาได้ที่เราจะเป็นผู้ทำให้คนอื่นเขาได้ประสบผลสำเร็จแม้กระทั่งเราไม่ได้รับความสุขไม่ได้รับการสรรเสริญเยินยอเราก็ถือว่าเราเป็นผู้เปิดโอกาสเป็นผู้ทำให้คนอื่นทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้เข้าสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์ได้เข้าสู่ความเจริญก้าวหน้าเป็นผู้ที่ได้รับประโยชน์และได้รับบุญรับกุศลและได้รับ ความสำเร็จในชีวิตนั่นก็ถือการทำทานที่ยิ่งใหญ่บัดนี้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็ยังอยู่ในวงจรแห่งการอิจฉาริษยาที่สังคมก็หล่อหลอมรวมกระทั่งถึงเราก็ขาดสติเราก็เป็นผู้หลงไหลไม่เคยที่จะมีอภัยไม่เคยที่จะลดตัวลงไม่เคยที่จะเปิดโอกาสไม่เคยที่จะตำหนิติเตียนตนเองไม่เคยที่จะพิจารณาว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนจุดยืนอย่างไรเราควรจะต้องเปลี่ยนแปลงอย่างไรเราควรจะต้องเป็นผู้ให้อย่างไรอย่าได้เป็นผู้ตั้งกำแพงไว้สูงว่าเรานั้นเป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้เราจะก้มเราจะเปลี่ยนเราจะ <coughs> ปล่อยนั้นไม่ได้เพราะมันจะเป็นการเสียหน้าเสียศักดิ์ศรีและก็เสียจุดยืนทั้งที่จุดยืนหน้าและศักดิ์ศรีทั้งหลายก็เป็นไปเพื่อการกั้นกลางไม่ให้เข้าสู่หนทางแห่งการพ้นทุกข์เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้พิจารณาตามความเป็นจริงในสังโยชน์ทั้ง10นั้นก็มีเรื่องของมานะทิฏฐิซึ่งเป็นตัวยิ่งใหญ่แม้กระทั่งนักบวชผู้ปฏิบัติธรรมมาเป็นเวลาช้านานใดๆก็ตามก็ยังติดอยู่ในอำนาจของสังโยชน์ที่เรียกว่ามีมานะทิฏฐิและมันก็จะหลอกหลอนไปแม้กระทั่งทำคุณงามความดีความดีนั้นก็ยังมีการยึดติดความดีนั้นก็ยังเป็นที่หวงแหนความดีนั้นก็ยังเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวเองพองทำให้ตัวเองนั้นเกิดความ <coughs> อหังกาเป็นผู้ที่เข้าใจตัวเองผิดว่าเป็นผู้มีความสำคัญอันยิ่งใหญ่นั่นก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำลายลงมิฉะนั้นเราก็จะผ่านพ้นจากอำนาจแห่งการผูกมัดให้เวียนว่ายตายเกิดไปไม่ได้เราจะต้องทำตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนสังโยชน์ทั้ง10นั้นก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่มนุษย์ไม่ได้พิจารณาและก็ไม่ได้ทำความเข้าใจและปล่อยไว้ก็จะกลับเป็นการทำลายโอกาสและรวมกระทั่งถึงทำให้เกิดความเสียหายทำให้เกิดเป็นเวรเป็นกรรมหลายคนนั้นก็บำเพ็ญเพียรมาเป็นเวลายาวนานแต่ก็ยังปล่อยยังวางไม่ได้ยังเอาทิฏฐิของตัวเองจะต้องเป็นผู้ได้รับความยิ่งใหญ่จะต้องได้รับความหมายจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับ <coughs> เกียรติได้รับความสำคัญซึ่งก็เป็นการฆ่าตัวเองเพื่อให้ตัวเองนั้นยังติดข้องอยู่ในกับเรื่องที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งมี สถานะที่จะต้องสูงส่งกว่าคนอื่นทั้งหลายทั้งปวงนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้นักบวชทั้งหลายทั้งปวงก็จึงเป็นผู้ผิดพลาดและจึงเป็นผู้ล่าช้าบางครั้งบางคราก็จะเป็นผู้ประมาทรวมกระทั่งถึงสร้างเวรสร้างกรรมจากคำพูดจากการกระทำและจากความคิดนี่ก็เป็นสิ่งที่กิเลสทั้งหลายทั้งปวงก็หลอกบรรดามนุษย์ทุกคนทุกตัวตนแม้กระทั่งผู้ที่เป็นนักบวชผู้ที่เสียสละผู้ที่ประกาศตัวว่าเรานั้นจะเป็นผู้ช่วยเหลือสังคมเป็นช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แต่ก็ยังมีตัวเราเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่จะต้องมีความหมายในที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้ผิดพลาดและจะต้องเป็นผู้ล่าช้าและอาจจะต้องเป็นผู้ต้องชดใช้กรรมเพราะเรานั้น <coughs> ไม่เข้าใจตามความเป็นจริงว่าหลายคนนั้นมิใช่ว่าอยู่ในสถานะที่ จะต้องตกต่ำกว่าเราหรือเป็นผู้ที่ไม่มีความรู้ความสามารถหรือเป็นผู้ที่ไม่ได้มีบุญญาธิการแม้กระทั่งหลายคนนั้นก็ยังเข้าใจผิดว่าเด็กน้อยนั้นจะไปรู้เรื่องอะไรเด็กน้อยนั้นจะไปมีความหมายอะไรแท้ที่จริงแล้วเด็กน้อยนั้นเขาก็เคยเป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่คนเฒ่ามาดังเช่นพระสารีบุตรนั้น <coughs> ก็ได้เข้าใจตามความเป็นจริงว่า บรรดาสามเณรน้อยที่เราบวชให้ที่เราเป็นอาจารย์แท้จริงแล้วเขาก็พร้อมที่จะบรรลุธรรมถึงจะเป็นสามเณรที่อายุเพียง7 ขวบซึ่งชาวบ้านทั้งหลายทั้งปวงก็ดูว่าเป็นเด็กที่ไม่น่าจะมีความรู้ไม่น่าจะมีความสามารถไม่น่าที่จะมีบุญบารมีใดๆก็ตามนี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนทั้งหลายประมาทด้วยการมองกันด้วยสถานะภายนอกไม่ได้มองกันที่ความเป็นจริงว่ามนุษย์นั้นที่เป็นเด็กเคยเป็นปู่เป็นย่าเคยเป็นอาจารย์เคยเป็นผู้บำเพ็ญเพียรมาหมดอายุขัยก็ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดรวมกระทั่งถึง <coughs> คนที่ได้พร้อมที่จะบรรลุธรรมในโอกาสอันสั้นแม้แต่พระศรีวลีที่อยู่ในท้องอายุ7 ขวบที่ออกมานั้นก็บรรลุธรรมได้เลยซึ่งบรรดาผู้คนที่ใช้ชีวิตใช้วิธีคิดตามชาวโลกก็จะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับเด็กที่ยังไม่รู้ภาษาเด็กที่ยังไม่เคยเรียนรู้ไม่มีประสบการณ์ไม่ได้มีความเข้าใจชีวิตทางโลกแท้ที่จริงแล้วนั่นคือความคิดของคนที่ไม่รู้ตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้านั้นจะเห็นความสำคัญของทุกสรรพสัตว์และดวงวิญญาณและทุกดวงชีวิต ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเด็กน้อยเมื่อใกล้จะบรรลุธรรมพระพุทธองค์ก็จะต้องเสด็จไปที่จะไปโปรดให้ธรรมะอันสูงให้ผมกับ <coughs> ฐานะของบรรดาผู้ที่พร้อมจะพ้นทุกข์เพราะเขานั้นได้บำเพ็ญบารมีมาอย่างเต็มเปี่ยมแล้วรอวันเวลาที่จะได้ครบกำหนดได้เจอบุคคลได้ฟังธรรมะรวมกระทั่งถึงได้มีโอกาสปฏิบัติก็จะได้บรรลุธรรมเพราะฉะนั้นผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมผู้ที่บำเพ็ญเพียรนั้นระวังอย่าได้สร้างเวรสร้างกรรมด้วยการมองคนอื่นตกต่ำด้วยมองคนอื่นว่าเป็นคนที่ไม่มีความรู้ความสามารถมองคนอื่นว่าเป็นผู้ที่ <coughs> อ่อนแอเป็นผู้ที่อ่อนเยาว์อ่อนวัยเป็นผู้ที่ยังไม่มีประสบการณ์นั่นก็คือความประมาทเราควรจะมองด้วยตาในด้วยเจตนาด้วยพฤติกรรมรวมกระทั่งถึงด้วยสติและปัญญาบุญบารมีเพื่อที่จะได้ไม่ประมาทมนุษย์อย่าได้ประมาทต่อกันและกันจะเป็นเวรเป็นกรรมจะเป็นการทำให้ตัวเองนั้นต้องล่าช้าและจะต้องพบกับปัญหาอันเป็นเรื่องที่ <coughs> น่าเสียดายและก็เสียโอกาสบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็อยู่ในฐานะของการสร้างบุญบารมีก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวังในทุกสิ่งทุกอย่างในทุกการกระทำของทุกผู้ทุกนาม อย่าได้เป็นผู้ประมาท อย่าได้เป็นผู้สร้างเวรสร้างกรรมโดยขาดสติขาดปัญญา และเราก็จะได้เป็นผู้ผ่านพ้นเข้าสู่การสร้างบารมีอันเต็มเปี่ยม อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้กระทำกันนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยได้รู้แจ้งเห็นจริงได้พัฒนาจนกระทั่งเข้าถึงความสำเร็จ ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ได้โปรดเมตตาประทานพรให้บรรดามนุษย์และบรรดาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งหลายทั้งปวง ผู้ใดก็ดวงพร้อมทั้งดวงวิญญาณ ผู้ใดก็ตามที่มีทุกข์อยู่มีความอึดอัดคับแค้นมีความทรมานมีความเจ็บปวดมีความหิวโหยมีความอัตคัดมีความมืดบอดมีความยากไร้มีความยากจนมีหนี้มีสินมีความทุรนทุรายมีความทุกข์กายทุกข์ใจมีอวิชชาสิ่งอัปมงคลโรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคศัตรูคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจันไรกาลกินีอุบัติเหตุอัปมงคลอวิชชาอุปสรรคในชีวิตที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ในเวลานี้ขอให้มาลายให้ไปยุติลงให้หมดลงให้จบลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นพวกหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจให้เป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกอันสูงสุดด้วยหน้าที่การงานและครอบครัวพร้อมด้วยบุญด้วยกุศลด้วยเงินด้วยทองด้วยเกียรติยศชื่อเสียงท่านทั้งหลายทั้งปวงปรารถนาทางธรรมให้เป็นผู้มีสติมีปัญญาญาณได้เข้าถึงธรรมะอันสูงสุดปิดประตูอบายภูมิไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นนะ อสุรกายเป็นเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ